สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาตามต่อหาแนวทางนะครับเนาะ เด็ดๆ ของหลวงปู่พระธุดงค์คำชะโนดนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆ นะครับ งวดนี้เพิ่นสิมีแนวทางให้หรือยังนะครับ ก็รอติดตามรอชมไปพร้อมกันนะครับ
เออ เป็นสุข เป็นสุข พวกเจ้าภาพออกไปซื้อเลขมา
ครับ
ขาบหลังบ่
ครับ ได้หลายบ่ครับ
เออ
เจ้าภาพเพิ่นได้หลายบ่ปู่ เจ้าภาพเพิ่นได้หลายบ่
ฮะ
เจ้าภาพเพิ่นได้หลายอยู่บ่
ว่าได้หลายอยู่บ่
คือว่าได้เป็นล้านพุ้นว่าติปู่
พอมื้อสิออกก็บอกว่าให้มาเด้อว่าซั่น
ครับ
ช่วงนั้นบ่ต้องเกี่ยวกันออก ชุดอันเดียวเลยวะ
อ๋อ ซื้ออันเดียวเลยแม่นบ่ปู่
บ่ได้หลายอยู่บ่
ครับ
ได้อยู่ดอก
คือเน้น 53 ให้ตัวเดียวเลยแม่นบ่ปู่
ได้บ่ล่ะ
เน้นตัวนี้ให้ตัวเดียวเลยแม่นบ่
ได้หลายไปเลย
โอ้ย ผมได้พอได้ค่าน้ำมันมาหาปู่นี่ล่ะ
ค่าน้ำมันค่าก๋วยเตี๋ยวใครอยู่ดอก
ครับ
ใครก็บ่ได้เลย
ครับ
ถ้าบ่ได้เลยบ่ดี
ครับ
ถ้าบ่ได้เลยก็บ่เป็นตาเล่นต่อแล้ว
ครับ โอ้ แสดงว่าพากันได้โชคได้ลาภกันคักอยู่เนาะปู่เนาะ
ได้ทั้งสามตัวแล้วแต่ว่าตีบ่ออกซื่อ
ครับ ครับ
คันตีออกก็สิใครอยู่ ตีบ่ออก
อ๋อ คันตีออกก็สิได้หลายแม่นบ่ปู่
เห็นอยู่ เห็นสองตัว
ครับ
40 แต่ว่าสิเอาไว้เจ้าตัวใดบ่รู้ บ่รู้
ครับ
ก็เลยตัดออก
ครับ โอ้ เนาะ ครับ
ได้คนได้ก็ดี ค่าน้ำมูกร้อนมาพยายามกัน
ครับ ได้สาม
ดีก็บ่ได้
ได้สองตัว บ่ว่าสิบนเป็นล่างก็
ต่อไปมันสิได้อยู่ดอก
ครับ
เบิ่งกันอยู่นี่ละ
ครับ ได้เอาน้ำ
เบิ่งไป
น้ำมา
ค่อยเบิ่งไป
น้ำมาถวาย ครับสาธุนะครับ
ปฏิเตกาเล เทศนังสุกันตังกพิตวาเทวบุตโตกายะโลหะวะเรวรัมติเวเฉยะวัฏฏจิตังอรปุขังวาปารัมมุขังวาปุเรวหติจิตเตสีเตสังสุตวาโหจิตาโถปาทารัญญาปปโลกุติขอบคุณที่หลายที่ให้ทานให้ปัจจัยมาเป็นทานให้แก่พระภิกษุอยู่ในสถานที่นี้ถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีใจประเสริฐแล้วขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและหมู่เราใดก็ดีเทวดาก็ดีเราได้ชาติเจ้าจากการก็ดีขอจงมาประจงกัวดีขอผู้เรานั้นทั้งหมดท่านเป็นผู้มีจิตพิโสมนัสทั้งหลายทุกฟังภาษีกระเถิดเราจะกล่าวภาษีเพราะเป็นเครื่องที่ใจในบุญไม่เป็นบาปเป็นว่าอ่านชอบตามบาปการแก่ผู้ให้ทานทั้งหลายเราเด็กก็ดี ถือว่าเป็นผู้มีความเยียนชอบตามบาปการนั้นคนทั้งหลายจงมาทำไมตรีจิตแก่ผู้ทานทั้งหลายโดยเถิดเพราะเป็นการตอบแทนของวิชาของเจตนาและเป็นใจบริสุทธิ์แต่ก็เป็นผู้มีอานุภาพน้อยส่วนเทวดาทั้งหลายเป็นผู้มีฤทธิ์มากและแปลกกันทั้งหลายเป็นพวกขุนศิษาบัญกายที่ผู้ลูกหลายจะดีพ่อให้ดีแล้วขอให้ทั้งหลายจงเป็นผู้เป็นบาทพวกสาพุทธนทานทาทั้งหลายนี้ขอให้ผู้ทั้งหลายเหล่านี้จงมีอายุวนะสุขภาระสารปสมบัติจากบรรดาทุกคนเถิดสัพเพพุทธาสุเกตาทุสปาตบาอุปทาวจปาสังกปาดุยาโอตุสัพพะทานังจเรเจ ท่านทั้งหลายที่ได้ทานขอให้ทั้งหลายจงถึงซึ่งความสุขประการไม่ว่าชาติใดชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งถึงความพ้นทุกข์ทบรมสุขภานุการคุณาเถิดทางปฏิทางตูพังชิบาเบวัจปิจตุสาปิปุสกปาจันโทวรรโสยถามณิโสดิโสยถาสัพพิติโยวิวัจตุสัพพโลกุยราชตุบาเทพวัจวัตลายโยสุขีติกายโกภาวะอภิวาทนาสิริจริจังพุทธาปจายโรจัตโรตบาวาสติอายุโดสุขังพระลา
สาธุ ก็ได้นำจตุปัจจัยนะครับเนาะ
ว่านี่กันว่าได้เลขยวนอีกตัววัด
แล้วก็น้ำนะครับมาถวายปู่นะครับ
บอก
ครับ
ให้ฟังแล้วไปซื้อได้เลขยวนแล้วจะได้ตัวหลายๆเรียกเวียดนาม
อ๋อครับ อ๋อมีเลขย้อนเลขเวียดนามพร้อมบ่ปู่
จะพว กเขาขายอยู่ว่าซั่น
ครับ
บ่ได้ขายเฮ็ดเลข
นี่นะครับ
ได้เลขก็เลยบ่ได้
ครับ
<coughs> เว้ากัน
อ๋อครับ ก็ถือเข้าคักเนาะปู่เนาะ
เออ
เน้นๆเลยมื้อสุดท้ายปู่ก็เน้นตัวนี้ตัวเดียวเลยแม่นบ่ปู่
ไปกับมางามอยู่
ครับ
มางามอยู่ ส่วนมาก คนไปตีไก่
ครับ
คนตีไก่อย่าตีไก่อย่าตีไก่บ่โดนเรื่อยดิ
ครับ
มันก็ไก่อยู่เนาะ
ครับ
ที่วนเวียนอยู่ดี มันมาแล้วล่ะแว่แล้วล่ะ
ครับ
คันบ่เข้าสองตัวก็บ่จุดตัวใช่ก็ว่าเข้าสองตัวใครอยู่
ครับเข้าสองตัว
ใช่ก็บ่
ครับ
เข้าอยู่ แต่ว่าลูกฟุตบอลเด้อลูกฟุตบอลเด้อ
ครับ
<coughs> ใส่หลายบ่ดีดิ
ครับ
เบิดหลาย
ครับ
สิล่ะ
ซื้อหลายเบิดหลายเนาะปู่เนาะ
ออกมาก็เป็นเจ้าบุญเจ้าคุณ
ครับ ครับ
เป็นดังความหวัง
ครับ
ก็ปรารถนากันไว้ ก็คิดกันไว้
ครับ
ขอแต่ว่ากลุ่มเฮาซื่อสัตย์แด่คันบ่ซื่อสัตย์อย่ามัน
ครับ
อย่ามันขวบมันหงาย
ครับ
ญาติบ้านขึ้นมาโลก
ครับ นี่นะครับเนาะ
แล้วก็มันจะบ่ได้นะ
ครับ
เขาบ่ได้ค่าระบุกับบ้านค่ากวดตมกวดเตี๋ยว จังสิใครอยู่ <laughs> นะออกมาแกล้งแกล้งญาติบ่มีจักโตก็เป็นเด้
ครับ
แต่ว่าก็ใครดอกผู้ใหญ่เพิ่นมาหา
ครับ
ผู้ใหญ่เพิ่นมาหาหลวงปู่พิบูล
ครับ
บางคนก็บ่ฮู้จักเพิ่นล่ะแต่ว่า
ครับ
ฮู้จักดี
ครับ
เพราะเป็นหลานเหลนหลอนของเพิ่น
ครับ
หลวงพี่พิบูล
อ๋อปู่นี่ก็เป็น
ฮู้จักเจ้าหลวงปู่พิบูลเนาะ
ครับเป็นญาติเพิ่นเลยบ่ปู่
ฮะ
ปู่เป็นญาติหลวงปู่พิบูลเลยบ่ครับ
ชื่อไส
ปู่เป็นญาติเพิ่นเลยบ่ครับ
เรื่องญาติบ่ได้บ่ติ
บ่ปู่เป็นญาติหลวงปู่พิบูลบ่
ปู่พิบูล
ครับ
โอ้ยเพิ่นมรณภาพไปตั้งแต่ที่ไหนบุ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นพ่อใหญ่ของปู่เนี่ย
ครับ
เป็นสายญาติของเพิ่น
อ๋อเป็นญาติเพิ่น
นะ เพิ่นเลยเอิ้นเฮาหลานๆเรื่อยๆหลอนๆไป
ครับ
โอ้เพิ่นก็ดีจ้ะอยู่หวานๆเด้ปู่พิบูลน่ะ
ครับ
หวานๆปู่บ้านแดงอะนะปู่พิบูลตำราเพิ่นอยู่นำพี่อยู่นำตาเบิด
ครับ
ตำราเพิ่นเฝ้าตาเดียว
ครับ
โอ้เก่ง
ครับ
รุ่นนั้นเก่งกว่ารุ่นหลังๆมานี่
ครับ
ไปบ้านบิณฑบาตกรุงเทพเพิ่นไป
ครับ
กับมาจากกรุงเทพไปออกเขาวัดพอดี แต่สมัยคนจีน
ครับ
กำลังเลยเข้ากำลังเข้าประเทศไทยได้หมด
ครับโอ้สมัยตะกี้มัน
แต่ว่าเพิ่นไป
ครับ
แซ่น้ำเจ็ดมื้อมื้อที่เจ็ดพูดเพิ่นไปนั่งอยู่คุณครูพุ่นครูหนองประจักษ์พุ่น
ครับ
แต่กี้เขาเอิ้นหนองนาเกลือ
ครับ
โชคเด็ดหน้าโว้ยเลิกพี่เลิกพี่โลกตัวแต่สมัยก่อน
ครับ
เจ้าดีบ่มีแล้ว บาทเบิดทุกบอกเอาไปโยนลงน้ำไปแล้ว
ครับ
พวกจีนเข้ามาแต่ว่าพวกจีนก็เลย ว่าบ่เป็นหยังเลยนับถือเพิ่นเพิ่นก็ได้ดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้น <coughs>
นะครับก็ถือว่า เข้าคักเข้าแน่นะครับเนาะ ตัวเลขของหลวงปู่นะครับ ถือว่าเข้าคักเข้าแน่นะครับ 53นะครับ เข้าตรงๆเลยนะครับ ก็ถือว่าได้โชคได้ลาภกันหลายผู้หลายคนนะครับ ก็มาตามต่อนะครับเนาะว่าหลวงปู่เพิ่นสิ มีแนวทาง ต่องวดอิหยังนะครับ ก็ให้รอติดตามนะครับในคลิปต่อไปนะครับ